ไอ้พวกไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนรีบกินแล้วก็รีบไสหัวไปไปไหนก็ได้ให้มันพ้นไปจากที่นี่เพราะครอบครัวฉันเบื่อแกจนพอไอ้เดียว
เฮ้ย
คุณออมอย่าครับ
มาไอ้เดียวมันบ้าไปแล้วแม่
อีเด็กคนเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเลยไปเลยนะไปไกลๆจากร้านฉันเลยนะ
Lovely Family TV
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยอืมอึดอัดเหรออึดอัดเหรอ ดื้อด้านจริงๆเลยทำไมนะแกไม่ตามพ่อแม่แกไป มาจองเวรจองกรรมตามล้างตามผลาญฉันอยู่ได้ ลูกหลานคนอื่นเขาไปร่ำไปเรียนกันแต่แก หาเรื่องไปตีคนอื่นเขา
พอแล้ว ถ้าเกลียดผมมากขนาดนั้น ป้าประกันตัวเสียค่าปรับให้ผมออกมาทำไม
ฉันก็ไม่ได้อยากให้ออกมานักหรอกแต่ลุงเสิร์ชเขาสงสารเขาเสียค่าปรับให้แก ไม่อย่างนั้นแกก็คงไม่ได้มายืนเถียงฉันแบบนี้หรอก
เออผมมันเลวป้าพอใจหรือยัง
ไอ้เดียวไอ้เดียว ถ้าเก่งนักก็หาเงินมาใช้ลุงเสิร์ชเขาเองแล้วกัน
นี่ไอ้บอล
อะไรป้าคนทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอ
หืมป้าบ้านแกสิร้านฉันก็อยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปวางไว้ที่โต๊ะฉันต้องถอมาหยิบให้แกเนี่ย
โธ่เจ๊บ่นอะไรแต่เช้าเนี่ยอุตส่าห์ล้างน้ำเปล่าให้เลยนะ
เออขอบพระคุณทีหลังไม่ต้องก็ได้นะ
หืมบ่นเก่งขนาดนี้น่าเอาครีมไม่กินเนาะ
เอา ผัดกะเพราหมูกรอบจานหนึ่งพี่บีมไข่ดาวด้วยนะ
แกจะเรียนมาทำไมไว้เดี่ยว สักวันแกก็ต้องนอนจอดที่ป้ายรถเมล์อยู่แล้ว หรือไม่แกก็ต้องติดคุกไปตลอดชีวิต เพราะคนอย่างพวกแกมันไม่มีอนาคตอยู่แล้ว
อย่าพูดมากนะพี่บีมรีบๆทำเถอะเดี๋ยวผมไปโรงเรียนสาย
<laughs> ปากดี ทำตัวให้มันดีเหมือนปากเถอะ ไอ้พวกเก่งจะตีกัน
พี่บีมผมสั่งผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่ใช่เหรอ
หมูกรอบมันแพงแกจะกินดีไปทำไมเดี๋ยวออกจากร้านฉันไปแกก็ไปตีกันแล้ว โถ่เอ้ยไอ้พวกไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอน หน่อย ถ้ามาเป็นกินไม่ลง น้ำหน้าอย่างแก ถามหน่อยเหอะ ถ้าไม่มีฉันกับแม่ แกจะอยู่ยังไง ใครจะส่งแกเรียน
อีกแล้วเหรอเนี่ย
รีบกิน แล้วก็รีบใส่หัวไป ไปไหนก็ได้ให้มันพ้นไปจากที่นี่ เพราะครอบครัวฉันเบื่อแกจนพอไอ้เดียว
เฮ้ย มันอะไรกันนักหนา
คุณออมอย่าครับ
พี่บีมกับป้าเกลียดอะไรผมนักหนาฮะ
มา มา ไอเดียวมันบ้าไปแล้วแม่ มา
ไปไปพี่คนอยู่นี่ไปพี่คนอยู่นี่ไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยอีเด็กคน เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเลยไปเลยนะไปไกลๆจากร้านฉันเลยนะ
แม่ หนูกลัวมันเหรอแม่
สวัสดีครับคุณออม
ไม่ต้องไหว้หรอกเดียวเรารุ่นเดียวกัน นั่งก่อนสิ
ลุงเสิร์ชไม่อยู่หรอครับคุณออม
เมื่อกี้โทรคุยกับออมพ่อใกล้จะถึงแล้วแหละมีธุระอะไรกับพ่อเหรอ
พอดีผมจะมาขอบคุณที่ลุงเขาช่วยเสียค่าปรับให้ผม แล้วก็ จะมาขอยืมเงินด้วยครับ
เอ้า นั่นคุณพ่อมาพอดีเลย
สวัสดีครับลุงเสิร์ช
สวัสดีลูก แล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
พอดี เดี๋ยวเขาจะมาขอบคุณพ่อเรื่องวันนั้นนะคะแล้วก็ จะมายืมเงินคุณพ่อนะคะ
ผม ขอบพระคุณลุงเสิร์ชมากนะครับที่ช่วยเสียค่าปรับให้ผม ตอนนี้ผมโดนไล่ออกจากบ้าน ผมก็เลยจะมาขอยืมเงินลุงเสิร์ชเพื่อเอาไปโรงเรียนนะครับ
จะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ใกล้ปิดเทอมแล้ว ผมขอยืมสักห้าพันครับ แล้วถ้าปิดเทอมแล้ว ผมจะทำงานหาเงินมาใช้หนี้ครับลุงเสิร์ช
ดูแล้วเธอก็เป็นคนตั้งใจเรียนนี่ แล้วทำไมถึงชอบท้าตีท้าต่อย มีเรื่องกับชาวบ้านเขาล่ะ
จริงๆผมก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกครับแต่วันนั้นผมนั่งรถไปโรงเรียนแล้วก็เจอโรงเรียนคู่อริที่ป้ายรถเมล์ ก็เลยมีเรื่องกันครับ
ก็รู้อยู่นี่ว่าลงไปจะต้องมีเรื่อง แล้วลงไปทำไมล่ะ
ผมก็ ลงไปตามเพื่อนนะครับ
แล้วตอนโดนจับเพื่อนได้มาช่วยหรือเปล่าล่ะเดียว
เอาอย่างนี้ ฉันเพิ่งเปิดอู่ใหม่ใกล้กับโรงเรียนของเธอ หลังเลิกเรียน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ปิดเทอม เธอก็ไปทำงานที่อู่นั้น กินนอนอยู่ที่นั่น จะได้ส่งเสียตัวเองเรียนด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงเสิร์ช
ไม่เป็นไรลูก ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะ
ครับ คุณน้องผมได้ทำงานแล้ว
ดีใจด้วยนะเดียว อย่าทำให้คุณพ่อฉันผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังครับคุณออม ผมสัญญาเลย
ไปโรงเรียนกันได้แล้วไป
ครับ
ค่ะ เดียว ติดรถฉันไปไหม
ได้ครับคุณออม
ฉันจะยื้อต่อไปก็ไม่ไหวแล้ว จะยืมเงินลุงเสิร์ชต่อฉันก็ไม่กล้า ลำพังเงินที่ยืมมาสองแสนยังไม่มีปัญญาจะใช้เลย
ฉันเข้าใจนะ แต่ก็น่าใจหาย เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แล้วนี่ป้าจุ๋มจะเอายังไงเหรอ
ก็คงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนที่นี่ก็ให้เขายึดไป เออลุงเสิร์ช
อะไรเหรอป้าจุ๋ม
ได้ข่าวของมะเดี่ยวบ้างไหม
แม่ จะไปถามถึงมันทำไม
เผื่อเราย้ายบ้านจะได้ส่งข่าวให้มันรู้
เราไล่มันออกไปขนาดนั้น มันคงไม่สนใจเราแล้วแหละ
ตอนนี้มะเดี่ยวอยู่กับผม
อะไรนะลุงเสิร์ช
เขากำลังจะแต่งงาน
มะเดี่ยวจะแต่งงาน
เงินก้อนนี้ ผมเอามาตอบแทนบุญคุณป้าครับ
ขอบใจมากนะลูก ป้าก็ต้องขอโทษเรื่องในอดีตด้วยนะลูก
เดี๋ยว พี่ก็ต้องขอโทษแกด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าวันนั้นไม่มีป้ากับพี่บีมคอยช่วยผมมา ผมก็คงไม่มีวันนี้ครับ
คุณออมคะ
คะ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับเรื่องงานแต่งงาน
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปงานแต่งของเราสองคนนะคะ
ไม่ลืมแน่นอนค่ะคุณออม
งานแบบนี้พวกเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ
จำไว้นะคะ บางช่วงเวลาของชีวิต เราแค่ต้องการกำลังใจจากคนในครอบครัว ไม่ใช่คำด่าทอ หรือคำดูถูกต่างๆนานานะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน